สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาที่ สาม ค่ะ สุวินทวงศ์สี่สิบหก นะคะ นี่พามาดูรถคันนี้เลยนะคะ ผ่านการตรวจนะคะ จากบริษัทชิคนะคะ ตรวจแบบ Glue Inspection ด้วยพี่ๆขานะคะ ตรวจให้เห็นเลยนะคะ เมื่อกี้ช่างยังอยู่เลยนะ กับคันนี้เลยค่ะ เป็น Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สวยงามมากๆเลย ไฟหน้า Full แอล อี ดี ให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆขา คันนี้สีเทาดำรอบคันเลยนะคะ โคมไฟต่างๆไม่มีคราบเหลืองไม่มีแตกลายนะคะ โคมไฟอยู่ในสภาพที่สวยครบสมบูรณ์สุดๆเลยค่ะเนี่ยมาพร้อมกับ นี่ เดี๋ยวพี่ๆดูไฟใกล้ๆนะคะ โลโก้ด้านหน้า นะคะ สวยงามเลยนะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สามหมื่น ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เนี่ย ราคาคันนี้ตั้งขาย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ๆขาเดี๋ยวเรามาดูตัวรถนะ สีเทาดำนะคะ สวยๆเลยค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สวยงามเลยนะ ใช้กันได้อีกยาวๆเลยค่ะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ต่างๆก็มีครบสวยงามรอบด้านเลย ด้านใน เนี่ยค่ะพี่ๆขาด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำ เดินได้ด้วยตะเข็บสีน้ำเงินสวยๆเลยค่ะ นะคอนโซลพวงมาลัยต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยครบสมบูรณ์นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตต่างๆก็เดิมแท้ทุกจุดมั่นใจได้เลยค่ะพี่ๆ นะคะ แผงประตูนะคะลำโพงต่างๆนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่สวยพร้อมใช้เนี่ยสำหรับคันนี้นะ กระจกก็เดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ เม็ดอาร์ตซีลยางร่องน้ำขอบประตูต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยครบเลยค่ะ โครงสร้างหลักเสาบีนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ก็เดิมแท้ นะคะแผ่นเพจนะ จดตรงปีตรงรุ่นเลย สองพันยี่สิบสอง นะคะพี่ขา น็อตทุกตัวนะ อยู่ในสภาพที่คมกริบเลย ไม่มีรอยงัดแงะ ผ่านการตรวจแล้วเรียบร้อยด้วยสำหรับคันนี้ นะด้านหลังเบาะหนังตึงเปี้ยเลยค่ะ เดินได้ด้วยตะเข็บสีน้ำเงินสวยๆเลย นะคะ ตัวน็อตต่างๆก็สวยเดิมนะสำหรับคันนี้ นะแผงประตูต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยครบสมบูรณ์นะคะ เม็ดอาร์ตนะคะซีลยางต่างๆนะขอบประตูต่างๆก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ลำโพงด้านล่างมีมาให้ ด้านหลังนะคะ เหลี่ยมคมสันตัวรถเดิมแท้เนี่ยไฟเดิมแท้นะพี่ๆขาโคมไฟไม่มีคราบเหลืองไม่มีแตกลาย กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ได้ชุดแต่งเป็นสเกิร์ตด้านล่างมาให้ด้วย นะไฟทับทิมต่างๆก็ใช้งานได้ทุกจุดทุกดวง สวยครบลงตัวเลยค่ะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวดูด้านใน ด้านหลังนะคะถาดท้ายนะคะหรือจะเป็นด้านบนนะคะ อุปกรณ์ค่อนข้างครบเลยพี่ๆจ๋านะคะน็อตเดิมนะ ทุกจุดมั่นใจได้เลยค่ะ เพราะว่าตรวจแล้วด้วยคันนี้นะคะ ดูด้านใน อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่สวยครบสมบูรณ์เลยค่ะนะคะปั๊มลมต่างๆนะของตัวรถก็เดิมแท้ นะไฟนะไทโคอิโตะเลยนะสำหรับคันนี้ นะคะด้านข้าง เหลี่ยมคมสันตัวรถเดิมนะคะไม่มีริ้วรอยรอยบุบลักยิ้ม นะสวยงามแบบรอบคันเลยค่ะนะดูด้านฝั่งทางด้านขวาบ้าง นะประตูทางด้านขวาก็อยู่ในสภาพที่สวยนะคะ ลำโพงด้านล่างนะคะมีมาให้นะด้านมือเปิดมีมาครบเลยค่ะ นะคะน็อตทุกตัวสวยครบเป๊ะนะสำหรับคันนี้ ด้านในเบาะหลังเนี่ยตึงๆเลยพี่ๆขานี่ให้ดูใกล้ๆเลย นะคะหัวหมอนต่างๆของตัวเบาะนะอยู่ในสภาพที่สวยครบเลยนะคะใครชอบถูกใจหาสเปคนี้เข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะกุญแจได้เป็นแบบไขด้วยมาแต่เปิดให้พี่ๆดู แผงประตูต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยครบสมบูรณ์เลยค่ะประตูก็ใช้งานง่ายๆนะคะหูกระจกมองข้างปรับระดับนะคะล็อกประตูล็อกกระจกนะด้านมือเปิดนะคะสวยงามเลยค่ะด้านล่างลำโพงมีมาให้วางแก้วมีมาครบเลยคอนโซลสวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้กุญแจแบบไขพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์แบ็กเจ็ดใบหน้าจอกลางทัชสกรีนมีมาครบเลยค่ะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยเบาะด้านในตึงๆเลยนะสำหรับคันนี้มาเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูเลยนะคะ อ่านะคะพี่ๆดูได้เลย หน้าจอนะคะไม่มีแสดงเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใดๆเลยค่ะเลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเท่านั้น นะถือว่าน้อยมากๆเลย Air Auto ได้ตัวเลขแบบดิจิตอลด้วย หน้าจอด้านกลางนะคะเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay Android Auto นะคะใช้งานได้เลยนะพี่ๆค่ะ Bluetooth ยู เอส บี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะเชื่อมต่อใช้งานได้นี่ Apple CarPlay Android Auto นะคะใช้งานได้เลย สวยมากๆ เกียร์ออโต้นะคะเป็นแบบเกียร์แบบขั้นบันไดด้วยเบรกมือแบบ manual นะคะรอบด้านสภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยครบเลยค่ะนะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นและราคากันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่านการตรวจ Full Inspection แล้วสาม สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะชอบถูกใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลแอนมาค่ะ บอกเลยคันนี้ฟรีดาวน์นะคะผ่อนยาวๆได้เลย แปดสิบสี่ งวดสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ